แคคตัสวันไลฟ์
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะสำหรับฮาโวเทียนะคะ หรือบัวแก้วเนาะแล้วก็ม้าลายนะคะ ที่เราได้ทำการชำหน่อไปนั่นเองนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์รอดน่าจะสูงนะคะสำหรับต้นที่เห็นเนาะที่ตายไปก็มีนะคะ นี่อันนี้คือชำหน่อนะคะ หน่อเล็กๆเลยนะคะ ตอนนั้น ก็เขียวขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ นี่ต้นแม่จะเป็นแบบนี้นะคะ หน่อตอนชำก็ประมาณนี้เนาะช่วงแรกๆนะคะ ตอนชำก็จะเป็นสีม่วงๆเนาะม่วงเข้มๆเหมือนเขาจะตายนะคะ ก็ค่อยๆโชยน้ำไปเรื่อยๆเนาะสุดท้ายก็มีเขียวขึ้นมาแล้วก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะสำหรับบัวแก้วนะคะ หรือฮาโวเทียของเรานั่นเองเป็นไม้อวบน้ำเนาะนี่นะคะ ช่วงแรกๆจะเป็นแบบนี้สำหรับหน่อนี้ยังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ แต่ก็ยังไม่ตายนะ ถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ต้องรดน้ำเพิ่มน้ำอีกนิดนึงอันนี้ก็ชำใบนะคะชำใบนี่50-50นะคะ ถ้าเป็นสีม่วงเขียวก็คือยังมีลุ้น แต่ถ้าเป็นใบแบบเนี้ยสีน้ำตาลนี่คือแห้งแล้วนะคะ เอาทิ้งได้เลยเนาะเปอร์เซ็นต์รอดน้อยนะคะสำหรับใบสีน้ำตาลคือเขาแห้งไปแล้วแหละ แล้วก็ม้าลายนะคะม้าลายก็มีรอดเฉพาะที่เป็นหน่อนะคะชำใบไม่รอดเลยนะคะ ทุกคน แห้งตายไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทิ้งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกอีกนะคะสำหรับต้นนี้เนาะเดี๋ยวมาดูต้นอื่นๆนะคะ นี่ก็เป็นตระกูลของอโลนะคะ อันนี้วันว่าจะเอาไว้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เนาะสวยดีไม่แยกนะคะนี่ก็ไปดูต้นอื่นๆกันนะคะสำหรับต้นนี้ก็เคยทำคลิปให้ดูแล้วเนาะก็มีหน่อมาอีกแล้วนะคะ เราจะแยกให้ได้จำนวนที่เราต้องการนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะปล่อยให้เขาเป็นฟอร์มกอนะคะ หลังจากนี้นะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นอโลนะคะ ต้นใหญ่เนาะมีหน่อแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ถึงเวลาแยกอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆเนาะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ